Hi นักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะ ก็คือเรื่องคำนามนั่นเอง อ้าว ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องคำนามกันนั้น นักเรียนลองสำรวจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนักเรียนซิว่า อุ๊ย สิ่งที่อยู่รอบรอบตัวนักเรียนน่ะมีอะไรที่เป็นคำนามบ้าง อ่า ถ้านักเรียนยังนึกไม่ออกเนี่ย เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องคำนามกันพร้อมๆกันเลย อ่า ไป ถามว่าคำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ถามว่ารูปธรรมคืออะไร รูปคำว่ารูปธรรมเนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ จับต้องได้ เรียกว่ารูปธรรม นามธรรมคืออะไร ก็คือสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น ตัวอย่างเช่น ความรักอย่างเงี้ย นักเรียนสามารถมองเห็นไหม หรือว่าจับต้องได้ไหมความรัก เออ เป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น ก็จึงเรียกว่านามธรรม ถามว่าคำนามจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นห้าชนิด แต่ว่าในป สี่ เนี่ย เราก็จะเรียนแค่สามชนิดก่อน แต่ว่าเราก็จะเรียนไปพร้อมๆกันเลย หมายถึงว่าเราก็จะเรียนไปทั้งหมดห้าชนิดเลยเนาะ โอเค มีอะไรบ้างคำนาม หนึ่ง สามัญนาม สอง วิสามัญนาม สาม สมุหนาม สี่ ลักษณะนาม และ ห้า อาการนาม อ่ะ มาดูแต่ละชนิดดีกว่าว่า แต่ละชนิดนั้นเป็นยังไง มีลักษณะอะไรบ้าง แตกต่างกันอย่างไรบ้างเนาะ <coughs> คำที่หนึ่งก็คือ สามัญนาม สามัญนามเนี่ย หรือเราเรียกง่ายๆว่าคำนามทั่วไป ก็คือคำเนี่ยที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ทั่วๆไป โดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจง นักเรียนพอเข้าใจคำว่าไม่ชี้เฉพาะเจาะจงไหม อ่า ถ้ายังไม่ ถ้ายังไม่แน่ใจว่าคืออะไร เอามาดูตัวอย่างกัน เช่น เด็ก นักเรียน ครู พระ แม่ค้า แมว ไก่ กวาง นก หมู โต๊ะ ดินสอ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ วัด เขื่อน โรงเรียน บ้าน ร้านค้า ตลาด ห้องน้ำ จังหวัด ประเทศ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ถามว่าคำเหล่านี้เป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงใช่ไหม ใช่ แล้วเรารู้ได้ยังไงอะว่าไอ้คำเหล่านี้เป็นคำที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง อ่า นักเรียนก็มาดูซิว่าคำว่าเด็กอย่างเงี้ย นักเรียนสามารถ <coughs> ชี้ตัวได้ไหมว่า อุ้ย เด็กที่เขาพูดถึงเนี่ยเป็นเด็กคนนี้นะ เออ เป็นนักเรียนคนนี้นะ เป็นครูคนนี้นะ เท่านั้นอย่างเงี้ย ใช่ไหม ชี้เฉพาะไม่ได้ว่าที่คำว่าเด็ก คำว่านักเรียน คำว่าครู ที่เขากำลังพูดถึงเนี่ย เป็นเด็ก เป็นเด็กคนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อย่างเงี้ย เขาก็หมายถึงว่า เขาพูดถึงว่าเด็กที่ เป็นเด็กที่อยู่ทั้งประเทศ ทั่วทั้งประเทศเลย นักเรียนก็นักเรียนคนไหนก็ได้ที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่า หรือว่าอยู่ในทั่วโลกนี้ ครูก็ครูคนไหนก็ได้ไง เขาไม่จำกัดว่า อุ๊ย จะต้องเป็นครูคนนี้นะ อย่างเงี้ย เออ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ครูที่เขาพูดถึงเนี่ยเป็นครูคนไหน เออ เขาจึงเรียกคำนามชนิดนี้ว่าสามัญนาม หรือคำนามทั่วไปนั่นเอง เนาะ พอเข้าใจไหม โอเค อ่ะ ดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าแตงโม หมออย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าพูด ถ้าครูพูดถึงนักเรียน เอ่อ นักเรียนดูที่แตงโมสิ นักเรียนไปหยิบแตงโมมาให้ครูลูกนึง อ่ะ นักเรียนจะรู้ไหมว่าครูที่ครูหมายถึงว่าแตงโมลูกนั้นน่ะคือลูกไหน อ่ะ นักเรียนก็ไม่รู้ใช่ไหม ถ้ามันไม่ให้มีลูกเดียวใช่ป่ะ เออ นักเรียนก็สามารถหยิบแตงโม แตงโมลูกไหนก็ได้มาให้ครู เออ แสดงว่าแตงโม คำว่าแตงโมเนี่ยเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นแตงโมลูกนี้ ลูกนั้น ลูกโน้น เท่านั้น หรือว่าแตงโมลูกที่มีลูกเดียวในโลกเนี่ย ซึ่งแตงโม คำว่าแตงโมเนี่ย แตงโมเนี่ยมันก็จะมีหลายร้อยหลายพันหลายล้านลูก ถูกไหม เออ อย่างเช่นคำว่าหมอก็เหมือนกัน นักเรียน เดี๋ยวครูเนี่ยจะไปหาหมอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา อ่ะ นักเรียนจะทราบไหมว่า หมอที่ครูไปหาเนี่ยคือหมอคนไหน รู้ไหม เออ ก็ไม่รู้ใช่ปะ เพราะฉะนั้นคำว่าหมอเนี่ยที่ครูพูดถึงคือหมอคนไหนก็ได้ เออ หมอคนไหนก็ได้ที่ ที่ครูจะไปหาเนี่ย ซึ่งนักเรียนเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหมอคนไหนเลยเนาะ อ่า อ่า โดยตัวอย่างหนึ่งละกันคำว่าโรงเรียน นักเรียน เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะไปโรงเรียนแล้วนะ เออ อ่า นัก พอครูพูดถึงโรงเรียนปุ๊บ นักเรียนจะทราบไหมว่าครูจะไปโรงเรียนไหน เออ ไม่ทราบใช่ไหม นักเรียนอาจจะเดาว่า อุ๊ย เป็นโรงเรียนวัดเสาธงเก่าหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ ไม่แน่ใจใช่ไหม เออ ถูกต้อง เพราะว่าคำว่าโรงเรียนที่ครูจะไปนั้นน่ะ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นโรงเรียนวัดเสาธงเก่านะ หรือว่าโรงเรียนวัดอินกัลยา หรือว่าโรงเรียนวัดนาค อะไรอย่างเงี้ย เนาะ โอเคไหม คำว่าสามัญนามก็คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของสถานที่ โดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เนาะ ต่อไปคำที่สองก็คือ วิสามัญนาม วิสามัญนามคืออะไร ก็คือคำนามชี้เฉพาะและ เออ เมื่อกี้ไม่ชี้เฉพาะใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือคำนามที่ชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะคืออะไร ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เออ เช่น ชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อจังหวัด ชื่อวรรณคดีไทย ชื่อถนน อะไรเงี้ย ตัวอย่างเช่น ลิซ่า คำว่าลิซ่าเนี่ย นักเรียนรู้จักลิซ่าไหม ลิซ่าวงแบ็คพิงค์ใช่ไหม เออ ลิซ่าเนี่ยเป็นใครอ่ะ เป็นชื่อของอะไร ก็เป็นชื่อของคนนั่นเอง ถ้าครูบอกว่านักเรียน นักเรียนรู้จักลิซ่าไหม เออ ถ้าครูพูดถึงลิซ่าเงี้ย นักเรียนจะสามารถบ่งบอกได้ไหมว่าเป็นลิซ่าคนไหน เออ ก็จะ ก็จะสามารถบ่งบอกได้ใช่ไหมว่า ก็คือลิซ่าวงแบ็คพิงค์นั่นเองเนาะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป ดอยอินทนนท์ คำว่าดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นชื่อของสถานที่ใช่ไหม เออ อยู่ที่ไหน อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เออ เนาะ อ่ะ มาดูต่อไป พระนครศรีอยุธยา คำว่าพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นชื่อของอะไร ชื่อของจังหวัด เออ พอครูพูดถึงนักเรียน เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย จะมีเพื่อนครูมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถามว่านัก พอครูพูดถึงพระนครศรีอยุธยาเนี่ย นักเรียนจะทราบไหมว่าจะเที่ยวที่ไหน เออ ก็ทราบใช่ไหมว่าเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องไปที่นี่ที่นี่เท่านั้นอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะมาดูตัวสุดท้ายคือทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เนี่ยเป็นชื่อของตัวละครในเรื่อง ใน ในวรรณคดีไทยเรื่องทศกัณฐ์ เอ้ยไม่ใช่ เป็น เป็นตัวละครที่ชื่อทศกัณฐ์เนี่ย เป็นตัวละครที่อยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์นั่นเอง เนี่ยนักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องนี้ต่อไปในชั้นต่อๆไปเรื่องรามเกียรติ์ เอ่อ น่าจะเรียนในชั้นป หก เนาะ อ่ะ พอถามว่า เว้ย นักเรียนทศกัณฐ์คือใครอ่ะ อ่า นักเรียนก็จะตอบได้แล้วใช่ไหมว่า เออ ทศกัณฐ์เนี่ยก็เป็นชื่อของตัวละครตัวละครหนึ่งที่มีรูปร่างเป็นยักษ์ใช่ไหม เออ ตัวละครเจ้าทศกัณฐ์เนี่ยมันก็เป็นยักษ์ที่มีลักษณะเป็นตัวสีเขียว มีสิบมือสิบหน้าอะไรเงี้ย คำว่ากันเนี่ยแปลว่ามือใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีสิบมือ คำว่าทศเนี่ยแปลว่าสิบเนาะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนในชั้นถัดๆไปเนาะ นักเรียนพอเข้าใจไหมครับ คำวิสามัญนามคืออะไร อ่า ถ้านักเรียนยังไม่รู้ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้อีกสัก สองสาม อย่าง ตัวอย่างเช่น โรงเรียนวัดเสาธงเก่า อ่ะ พอครูพูดถึงโรงเรียนวัดเสาธงเก่าปุ๊บ นักเรียนจะทราบได้ทันทีเลยไหมว่า ที่โรงเรียนเนี่ยคือที่ไหน อ่า นักเรียนก็จะทราบทันทีเลยใช่ไหม เพราะว่าเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นโรงเรียนที่ชื่อ ชื่อว่า วัดเสาธงเก่า มีที่เดียวไหม มีที่เดียวก็คืออยู่ที่ตำบลเสาธง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะ หรือถ้าครูบอกว่านักเรียน พอนักเรียนมองไปบนท้องฟ้าตอนกลางวันใช่ไหม นักเรียนก็จะเจออะไรที่แบบแสงสว่างแสบตามากเลย ก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหม คำว่าดวงอาทิตย์เนี่ยก็เป็นชื่อ <coughs> ชื่อของ ดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งใช่ไหม ก็คือเป็นคำวิสามัญนามนั่นเอง เพราะว่ามีหนึ่งเดียว เนาะ หรือ ถ้านักเรียนดู ท้องฟ้าตอนกลางคืนเนี่ย หรือบางคืนเนี่ยที่ฟ้าเปิดใช่ไหม นักเรียนก็อาจจะ เห็นดาวอะไรนะ ดาวศุกร์ใช่ไหมเออคำว่าดาวศุกร์ก็เหมือนกันคำว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเป็นชื่อของดาวเคราะห์ชนิดหนึ่งเนาะ ซึ่งเป็นวิสามัญนามเช่นกันเพราะว่ามันมีแค่ สิ่งเดียวเท่านั้นเนาะ ต่อไป สมุหนามเนี่ยครูจะไม่เน้นมากเพราะว่าเรายังไม่เรียนในชั้นป สี่ แต่ว่าเราจะไปเรียนในชั้นป ห้า ป หก เนาะคำว่าสมุหนามคืออะไรก็คือคำนามบอกหมวดหมู่นั่นเอง ซึ่งจะต้องวางอยู่หน้าคำนามเช่น โขลงช้างฝูงปลาคณะลิเกวงดนตรีอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวจะครูจะจะไม่เน้นเพราะว่าเรายังไม่เรียนในชั้นป สี่ เนาะแต่ไม่รู้ คำต่อไปก็คือลักษณะนามอ่าลักษณะนามคืออะไรก็คือคำนามที่บอกลักษณะของคำนามที่อยู่ข้างหน้ามันน่ะ ซึ่งจะตามหลังคำนามหรือจำนวนเพื่อแสดงรูปร่างลักษณะของนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่น กระเป๋าคำว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นคำนามใช่ไหมเออกระเป๋าหนึ่งใบ คำว่าใบเนี่ยเป็นลักษณะนาม ลักษณะนามที่บอกรูปร่างลักษณะของนามของคำว่ากระเป๋าเออ นกตัวนี้คำว่าตัวเนี่ยก็เป็นลักษณะนามเพื่อบอก รูปร่างของนกนั่นเอง รถหนึ่งคันคำว่าคันก็เป็นลักษณะนามที่บอกรูปร่างลักษณะของรถ นาฬิกาหนึ่งเรือนคำว่าเรือนก็เช่นเดียวกันบอกรูปร่างของ คำว่านาฬิกาเนาะดินสอสองแท่ง คำว่าแท่งก็ บอกลักษณะนามของ ดินสอ นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกนักเรียน อ่าลองคิดคิดดูซิ อะไรดีนะ อื มอืมอืมยางลบหนึ่ง ก้อนนั่นเองคำว่าก้อนเป็นลักษณะนามเนาะเอ่อแก้วหนึ่ง ใบคำว่าใบก็เป็นลักษณะนาม อะไรอีกดีโต๊ะหนึ่งตัว คำว่าตัวเป็นลักษณะนามโอเคนักเรียนพอเข้าใจเนาะ ต่อไปก็คือ <coughs> ข้อสังเกตระหว่างสมุหนามกับลักษณะนาม ก็ครูก็จะไม่เน้นมากแต่ว่าครูก็จะให้ concept กับนักเรียนไปว่ามันแตกต่างกันยังไงสมุหนามเนี่ยมันจะเป็นคำที่วางข้างหน้าคำนามแต่ลักษณะนามเนี่ยมันจะวางข้างหลังคำนามเนาะ จะไม่เน้นมาก ต่อไปคำสุดท้ายที่เราเอ่อ แต่ว่าป สี่ เนี่ยก็ยังไม่เรียนเราจะเรียนในชั้นถัดๆไปเราจะเรียนแค่ ครูจะเน้นแค่สามอย่างก็คือหนึ่งสามัญนามวิสามัญนามแล้วก็ลักษณะนามแต่เราก็ <coughs> ควรรู้ไว้ว่าอาการนามคืออะไร ก็คือคำนามที่บอก กิริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งมาจากคำกริยาหรือคำวิเศษเนี่ย เป็นการผสมกับคำว่าการหรือความนำหน้าอ่ะมาดูการซิว่ายังไงการเนี่ยคำว่าการเนี่ยมักจะนำหน้าคำกริยาเช่นการเรียนคำว่าเรียนเนี่ยนักเรียนสังเกตดูจะเป็นคำอะไร คำกริยานั่นเองเนาะใส่การเข้าไปก็เป็นอาการนามทันที ต่อไปคำว่าออกกำลังกายเนี่ยเป็นคำกริยาใช่ไหมเออพอผสมกับคำว่าการปุ๊บก็กลายเป็นการออกกำลังกาย ต่อไป การวิ่งการอ่านการขับรถการกินการนอนโอ้เยอะแยะมากเลยต่อไปคำว่าความบ้างความเนี่ยมันจะมันมักนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษเช่น ความรัก คำว่ารักที่ครูบอกตั้งแต่ต้น ต้นคลิปวิดีโอว่าเออความรักเนี่ยมันเป็นคำนามชนิดไหนนะ ที่เป็นนามธรรมใช่ไหมเออก็คือ นามธรรมหมายถึงอะไรก็หมายถึง คำที่ เราไม่สามารถมองเห็นหรือว่าจับต้องได้ใช่ไหมเออความรักเนี่ยก็เป็นนามธรรมความรู้ก็นามธรรมความคิดก็เป็นนามธรรมเนาะ เออมาดูต่อไปความสวย ความสะอาดความดีความร้อนความตั้งใจเนาะ โอเค อ่ะมาดูหน้าที่ของคำนามบ้างเรารู้จักชนิดแต่ละชนิดไปแล้วก็มาต้องมารู้ต้องมารู้อะไรอีกก็คือหน้าที่นั่นเอง ถามว่าหน้าที่ของคำนามมีอะไรบ้างก็มีอยู่ห้าชนิดด้วยกันห้าอย่างด้วยกันก็คือหนึ่ง ทำหน้าที่เป็น ประธานของประโยคเช่น เปียกร้องเพลงถามว่าคำว่าเปียกเนี่ยเป็นคำนามชนิดไหน ติ๊กตอก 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 หมดเวลา เปียกเป็นชื่อของคนใช่ไหม ก็เป็นวิสามัญนามนั่นเอง ต่อไป ฝนตก คำว่าฝนเนี่ยเป็นคำนามชนิดไหน ติ๊กตอก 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 หมดเวลา ไวไปไหม ไม่เนาะ ฝนเนี่ยเป็นคำนามชนิดสามัญนาม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนเม็ดไหนไง เออ มีหลายเม็ดเหลือเกิน ต่อไป ตำรวจจับผู้ร้าย ตำรวจก็เป็นคำนามชนิด สามัญนาม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตำรวจคนไหนไง เออ ไม่ได้ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นตำรวจคนนี้คนนั้นนะ อะไรเงี้ย เนาะ สอง ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค เช่น แมวกินปลา เออ ปลาเป็นสามัญนาม เน่งปลูกต้นไม้ เนาะ พ่อเขียนจดหมาย คำว่าจดหมายเป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเอง สาม ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนามอื่น เช่น <coughs> แม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ เออ คำว่าเชียงใหม่เนี่ย มันขยายคำว่าสวนสัตว์ไง เออ ถามว่าแม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ เอ๊ะ แล้วก็อาจจะสงสัยว่าสวนสัตว์ไหนเนี่ย เออ ถ้าเราใส่คำว่าเชียงใหม่ไปปุ๊บ เราก็จะทราบได้ทันทีว่า อ๋อ สวนสัตว์ที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม หรือว่าสวนสัตว์ที่ชื่อเชียงใหม่ก็ได้เนาะ ต่อไป นกฝูงนี้กำลังบินกลับรัง คำว่าฝูงเนี่ยเป็นคำนาม ขยายคำว่านกใช่ไหม เออ ถ้าเราบอกว่านกเนี่ยกำลังบินกลับรัง เราก็อาจจะไม่รู้ ไม่ ไม่รู้แน่นอน ไม่รู้ชี้เฉพาะเจาะจงว่า อุ้ย เป็นนกไหนอ่ะ เป็นนกไหนก็ได้ไง แต่ถ้าบอกว่านกฝูงนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถเจาะจงได้ว่า เออ เป็นนกฝูงที่ ที่เรากำลังชี้อยู่ ที่เรากำลังมองเห็นอยู่เนี้ย มันกำลังกลับรัง ใช่ไหม สี่ ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา ตัวอย่างเช่น พี่เป็นทหารเรือ ยาย่าเป็นดารา ข้อสี่ข้อเนี้ย เรายัง ปสี่เรายังไม่เรียนเนาะ เราจะเรียนในชั้นถัดๆไป เออ ครูก็ยังจะไม่เน้นมากเนาะ ห้า ทำหน้าที่เป็นคำเรียกขาน เช่น ผักบุ้ง หยิบปากกาให้แม่หน่อยสิ เออ ป้าครับ ขอซื้อมะเขือสองถุงครับ อย่างเงี้ย เป็นคำเรียกขานก็ได้ นักเรียน นักเรียน ไหน ใครไม่ทำการบ้านของครูบ้าง อย่างเงี้ย คำว่านักเรียนก็เป็นอะไร เป็นคำเรียกขานใช่ไหม เออ เนาะ โอเค เราก็จะจบเรื่องคำนามไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวครูจะส่งใบงานให้ <coughs> ในกลุ่มเนาะ โอเค เดี๋ยวครูจะอธิบายใบงานสักแป๊บหนึ่ง ใบงานเนี่ยนักเรียนดูนะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเนี่ยหา สามัญนาม สามัญนามคืออะไรนะ คำนามที่ ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงและวิสามัญนามก็คือคำนามชนิดยังไง คำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงมาชนิดละห้าคำ พร้อมวาดรูประบายสีให้สวยงามเนี่ยนักเรียนก็ ทำลงสมุดก็ได้เนาะนักเรียนก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ว่า สามัญนามคำที่หนึ่งคืออ่า นักเรียนก็เขียนไปเช่นตัวอย่างนะนักเรียน เช่นครูเขียนว่าแตงโม เออนักเรียนก็พยายามหาคำที่แปลกๆไปจากครูอ่ะอย่าเอาซ้ำจากครูมากนักเนาะนักเรียนก็วาดภาพแตงโมใช่ไหมอ่ะ เออนักเรียนก็มาวาดภาพแตงโมอ่ะแตงโมสีอะไรอ่ะ สีแดงใช่ไหมอ่ะนักเรียนก็วาดรูปแตงโมปุ๊บ เออดูให้เป็นแตงโมอ่ะนักเรียนเออแตงโมก็มีเม็ดเม็ดใช่ไหม เออแล้วก็อะไรอีก แตงโม ตอนนี้สีอะไรสีเขียวเออนักเรียนก็วาดให้มันสวยๆงามอ่ะสวยให้มันสวยมากกว่าครูนะเออ แล้วข้างในเป็นสีอะไรสีแดงนี่ก็ระบายสีแดงเนาะเออ ก็จบปุ๊บ หนึ่งคำ สามัญนามคำที่หนึ่งคือแตงโมอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะวิสามัญนามบ้างอ่ะ เออวิสามัญนามคำว่าอะไรดีนะ อ่ะเช่น ครูเรียกคำว่าโรงเรียน วัด เสาธงเก่าอ่านักเรียนก็ วาดโรงเรียนวัดเสาธงเก่าอ่ะโอ้ยอาคารเป็นยังไงนะอ่าอาคารนักเรียนก็วาดอาคารไป วาดให้มันสวยกว่าครูอ่ะอืม เนาะ ก็มีห้องเรียนมีหน้าต่างมีประตู อะไรก็ว่าไปเนาะ โอเคนักเรียนก็พอเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ให้นักเรียนหาสามัญนามและวิสามัญนามมาชนิดละห้าคำพร้อม วาดรูประบายสีให้สวยงามเออ อ่ะแล้วเดี๋ยวครูจะมาดูกันซิว่านักเรียนเนี่ยวาดรูปอะไรกันบ้างเนาะโอเค วันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อน ก็ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย